สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ วันนี้เรามาเล่นถักผมเปียให้บาร์บี้ไซส์ XXL กันค่ะ นี่เลยเรามีแขกรับเชิญเป็นเจ้าหญิงบาร์บี้ XXL และตอนนี้เธออยู่กับเราที่นี่แล้วค่ะ เราให้เจ้าหญิงนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จับเจ้าหญิงหันหน้าหากล้องชัดๆ เราพาเจ้าหญิงมาเข้าร้านทำผมค่ะวันนี้ แล้วเราก็จะถักผมเปียให้เจ้าหญิงกันก่อนอื่นเลยเราต้องเตรียมอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกต้องมียางรัดผม แล้วก็มีคลิปติดผม1อันค่ะ เรามีรูปดอกกุหลาบ นี่แล้วก็ผมของเจ้าหญิงบาร์บี้ XXL นี่นะคะ ยาวมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ เราต้องมีแปรงหวีผมค่ะคุณผู้ชม นี่เลย เราก็จะต้องประกอบแปรงหวีผมเข้ากันก่อนเสร็จแล้วก็มาเริ่มแปลงโฉมกันเลยค่ะ ค่อยๆหวีผมก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะแบ่งผมเป็นช่อๆนะคะ อาจจะเริ่มแบ่งจากด้านหน้า แบ่งให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้าง ก็คือจริงๆแล้วนะคะ เราจะจับเป็นช่อตรงกลางขึ้นมา แล้วก็มัดยาง นี่ ช่อตรงกลางแบบนี้นะคะเราได้ช่อตรงกลางเรียบร้อยแล้ว เราก็ค่อยๆตัดผมด้านหน้าลงไป ด้านข้างด้านหลัง เราก็จับตรงช่อตรงกลางเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมัดยาง หวีให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็มัดยางเอาไว้เป็นจุกตรงช่อตรงกลางเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแบ่งผมจากด้านหน้านะคะ แบ่งขึ้นมา1ช่อ แล้วก็แบ่งผมอีก1ช่อนะคะ ใช้จากช่อที่อยู่ตรงกลาง แบ่งขึ้นมา หลังจากนั้นเอามารวมกัน เราก็แบ่งเป็นช่อเล็กๆอีก3ช่อเพื่อที่จะถักเปีย นี่เราได้3ช่อเล็กๆแล้วนะคะ เราจะถักเปีย ซึ่งเราจะถักเปียแบบก้างปลา การถักเปียแบบก้างปลาคือเราจะค่อยๆเก็บผมด้านหน้าถักขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเก็บขึ้นมา ด้านหลังก็เช่นกัน ค่อยๆเก็บขึ้นมาทีละนิด แล้วก็ถักไขว้กันไปเรื่อยๆ ถักไขว้ไปนะคะ แล้วก็เก็บผมขึ้นมาเรื่อยๆ ถักจากข้างบนลงมาข้างล่าง อ้อมไปอีกด้านหนึ่ง เราจะถักเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราค่อยๆไล่ถักเปียจนรอบแล้ว คุณผู้ชมจะเห็นว่าเราเริ่มจากด้านข้างตรงนี้นะคะ เราก็ไปจบอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้ ทีนี้ ตรงปลายผมเนี่ยยังมีผมเหลืออยู่ เราจะถักเปียต่อค่ะ ตอนนี้ส่วนที่เหลือเนี่ยเราไม่สามารถถักต่อได้แล้วนะคะ เราก็จะต้องทำการซ่อนปลายผม เราจะซ่อนเข้าไปตรงนี้ ซึ่งตรงนี้นะคะ จะมียางรัดผมที่เรารัดเอาไว้ตอนแรก เราก็จะค่อยๆสอดเข้าไป นี่ค่อยๆสอดเข้าไปนะคะ บาร์บี้ XXL เนี่ย เธอมีผมยาวมาก เพราะฉะนั้นมันจะ สอดค่อนข้างยาก แต่ว่าถ้าเป็นบาร์บี้ไซส์ทั่วๆไปเนี่ย ก็จะสอดผมเข้ามาง่ายนิดนึง เราค่อยๆสอดเข้าไปนะคะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอเค ได้แล้วล่ะค่ะ ต่อไปเราก็จะต้องติดกิ๊บ นี่เลย กิ๊บดอกกุหลาบสีชมพู ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เราหมุนให้คุณผู้ชมดูชัดๆนะคะ นี่เป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ สวยงามจริงๆเลยล่ะค่ะ เราถักผมเปียขึ้นไปเก็บไว้ข้างบนทั้งหมดเลยนะคะ ดูแล้วเหมือนก้าวเป็น ผมมวยขึ้นไปสูงๆนะคะ ดูสง่างามมากทีเดียว เราคิดว่าผมของ บาร์บี้ ไซส์ XXL นี่นะคะ perfect มากๆเลยล่ะค่ะ เหมาะสำหรับฝึกทำผมให้ตุ๊กตาสวยๆ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะลองทำเป็นทรงอื่นๆก็ได้ อาจจะเหลือผมด้านหน้าให้ตกลงมาสักเล็กน้อย หรือว่าจะปล่อยผมด้านข้างยาวลงมาแล้วก็เหน็บหู ส่วนด้านบนก็ถักเป็นเปียสูงขึ้นไป สามารถลองปรับได้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรชอบทรงผมของบาร์บี้ที่เราแปลงโฉมให้ในวันนี้ไหม ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ และที่สำคัญสามารถลองทำตามได้เลยค่ะ ถักตามได้เลย รับรองว่าไม่ยากค่ะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่มติดตามหรือปุ่ม Subscribe ได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆแล้วเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยเยอะๆเลยนะคะ ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ